สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อกัน
สวัสดี
EP 2 นะครับ โดย EP ที่แล้วเราได้กินของเผ็ดไปนะครับ แล้วก็ต่อมา EP นี้เราจะมาเปลี่ยนมาเป็นกินของเปรี้ยวนะครับ โดยจะเป็นผลไม้เปรี้ยว ทั้งหมดจะมี5อย่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอตัวไปหาผลไม้ทั้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ กลับมาแล้วนะครับ ได้ไปหาผลไม้มาทั้งหมด 5 อย่างแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วย 1. มะม่วงเบานะครับ แล้วก็ 2 จะเป็นมะนาวนะครับ
มะนาว มะนาวมะนาว
มะนาว แล้วก็ 3 จะเป็น ตะลิงปิงนะครับ โดยภาษาใต้เรียกว่า
ตะลิงปิง
ภาษาใต้เรียกว่าอะไร
ตะลิงปิง
ลีมปิง
ภาษาใต้เรียกว่าลิงปิงนะครับ แล้วก็ อย่างที่ 4 นะครับ จะเป็นส้ม มันคือส้มอะไรครับ
ส้มอ้วน
ไม่ใช่ มันคือส้มจี๊ดนะครับ แล้วก็ อย่างที่ 5 นะครับ จะเป็น มะขามนะครับ
แล้วก็วันนี้เราจะมีบทลงโทษนะครับ โดยใครที่กินผลไม้แล้ว แสดงสีหน้า
โอมโอม
จะโดน วิปครีม
ครีมนะครับ แปะที่หน้านะครับ
เอาด้วย
นี่นะครับวิปครีม
พี่ด้าเตรียมไปดีโตเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูผลไม้นะครับ
กินมาเลยนะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินผลไม้ชนิดแรกนะครับ ผลไม้ชนิดแรกที่จะกินจะเป็น มะม่วงเบาก่อนนะครับ
อี
โดย ผมได้ทำเป็นชิ้นๆไว้ให้สำหรับน้องๆแล้วนะครับ
เห็นน้อง
คนละ1ชิ้นครับ1ชิ้น1ชิ้น
ต้องกินมัดชิ้นเลย
1ชิ้น กินได้หมดเลย แล้วก็ 1ชิ้นนะครับ
กินตรงว่า
โดยต่อเดี๋ยวเราจะกินทั้งชิ้นเลยนะครับ เรามาเริ่มมากินกันเลยครับ
<laughs> แต่น้องกูน้องกู โอ้ยยืนเส้นกินกัน
โอ้ย ยำยำ
โอ้ยอะไรไม่เลย เอ้ยเลยตาม
นี่นะหมดแล้วครับ
น้อยมาเตีย ไป
โอเคนะครับสำหรับ ผลไม้ชนิดแรกนะครับมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนความเปรี้ยวนะครับ ทั้งหมดเต็ม10คะแนนให้ความเปรี้ยวกี่คะแนนครับ
10
10คะแนน น้องให้ความเปรี้ยวของมะม่วงกี่คะแนน
15 คะแนน15 คะแนน
เต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนครับ ให้กี่คะแนนครับ1 ถึง
โอ้ยเต็ม1
10 ความเปรี้ยว1โอเคครับ ให้คะแนนความเปรี้ยวเท่าไหร่ครับ5คะแนนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับผลไม้ชิ้นแรกนะครับต่อไปจะ มาเป็น ผลไม้ชนิดที่2นะครับเราจะลองกินส้มจี๊ดดูนะครับ
ไม่เอา
ไม่เอา
ลูกเอาน่องลูกแรก ต่อไปจะมาเป็นผลไม้ชนิดที่2นะครับส้มจี๊ดนะครับเราจะมาเริ่มกินกันเลยครับ
อ๋อ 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 โห เนี่ย ไอ้จ้า
ยอดมันเต็มเลย ตุยในมันออก <laughs> ตุย
อยากหาตู้ได้ยัง พี่จ้าลงไปในไรพี่จ้าไปทำไม
ไก่ตุยออก
ตู้แล้วตู้ไปเจ็บเลย ไม่เต็มเลย
เอออ่ะ ขอลงเลย ขอลงเลย ขอลงเลย
เฮ้ยน้ำท่วมขาเลย
เอาแบบแป๊บนึง
เออ ไม่ต้อง
เปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะเปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะ
โดยผลไม้ชนิดที่2นะครับส้มจี๊ดนี้คือแบบเปรี้ยวมาก โดยให้คะแนนความเปรี้ยว แบบ10คะแนนเลยนะครับเปรี้ยวกว่ามะม่วงมาก
กินแม่เป็ดอ่ะ
ให้
ให้เป็ด
ต้องให้กาว
เดี๋ยวไปพบกับผลไม้ชนิดที่3กันนะครับ โอเคนะครับต่อมาพบกับผลไม้ชนิดที่3นะครับจะเป็น
มะนาว มะนาว
ตะลิงปิง หรือว่าถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกว่า
ลีมปี
ลิงปิง
ลิงปิงปีน
ลิงปิง
ลิงปิง
ภาษาใต้มันคือลิงปิงลิงปิง คือลิงปิงนะครับอันนี้เป็น ไอชื่อของภาษาใต้ถ้าภาษากลางก็ตะลิงปิงนะครับ
ด้วยเลยตรงนี้
คนละชิ้นนะครับ
โอเค
น้องเร็ว
เดี๋ยว ยังไม่พอ
โอเคนะครับผลไม้ชนิดที่3นะครับ ตะลิงปิง เริ่มครับ
มาแล้ว
โอเคนะผลไม้ชนิดที่3ไม่มีใครโดนนะครับ จะเป็นเพราะว่ามันเริ่มสุกออมแล้วด้วยนะครับมันเลยไม่ค่อยเปรี้ยวอะไรนะครับ เลยไม่มีใครโดนลงโทษนะครับ <laughs> อันนี้ให้คะแนนความเปรี้ยวอยู่ที่ประมาณเต็ม10ผมให้สัก3คะแนนนะครับ
4 คะแนน
หก
4
โอเคครับต่อมา พบกับผลไม้ชนิดที่4นะครับมะขามนะครับ
เย้
แต่ว่า
เย้
เราจะกินกันแบบนี้นะครับมันจะเป็นมะขามเปียก
ไม่ชอบ
นี่นะครับ โอเคนะครับผลไม้ชนิดที่4นะครับจะเป็นมะขามนะครับโดยเราจะกินมะขามเปียกนะครับเอา3
เดี๋ยว
2 1
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริง อยากโดนเหมือนหน้าว่ะ
โดย มะขามนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ให้คะแนนความเปรี้ยวนะครับสำหรับผมให้สัก4คะแนนนะครับ
ต้นกันนี่เปรี้ยวจริง
สอง ไป
โอเคนะครับตอนนี้เหลือผลไม้ชนิดสุดท้ายแล้วนะครับโดย ไอชนิดสุดท้ายจะเป็นมะนาวนะครับ
โอ้โห ได้เยอะ ไม่น่ากินเลยอ่ะบีไม่เป็น
Oh my god.
มาเดี๋ยวเอาน้องเอาชิ้นแรก
ทำไมบีไม่
เอาไหม
เยี่ยมอะไรกัน
เอา 3 2 1
จะหนักหนัก
บีบเลย
บีบเลย บีบเลย แบบน้องชนะ เย้
เตรียมตัวคนเดียว
ก็เกมเดียวคนเดียว
โอเคนะครับ ผลไม้ <laughs> ชนิดสุดท้าย มะนาวนะครับ ปรากฏว่า
ตัวอะไร
มีคนโดนลงโทษ1คนนะครับ
ก็คือวิเกม
ใช่ครับ
ตัวอะไรกัน
พี
<laughs> สำหรับวันนี้น้องปิดคลิปก่อนน้องปิดคลิปก่อนลูก น้องปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนสำหรับวันนี้ก่อนเลย
สำหรับวันนี้ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนเร็ว
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบา
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ย
Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อ
เป็นกำลัง
ติชมหรือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนเร็ว
แต่บ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
พี่พิงกินได้แต่